มาดูหัวข้อความชันของเส้นตรงนะครับคำว่าความชันก็คือ เอ่อความเอียงนั่นแหละความเอียงของเส้นตรงนะครับก็คือต้องในหัวข้อเนี้ยจะเป็นการบอกว่าไอ้เส้นตรงเนี่ยมันเอียงเท่าไหร่มันชันเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็มีหลักการในการหาค่าของความเอียงหรือความชันอยู่นะครับโดยหลักการก็มีอยู่ว่านะครับกำหนดให้ m เป็นความชันของเส้นตรง L นะครับ ที่ลากผ่านจุด P ซึ่งมีพิกัดเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง แล้วก็จุด Q มีพิกัดเป็น เอ็กซ์ สอง วาย สอง นะครับความชันของเส้นตรง L เนี่ยจะสามารถหาได้จากสูตรนะครับ <coughs> m เท่ากับ วาย สอง ลบด้วย วาย หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอ็กซ์ สอง นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นหลักการเป็นสูตรในการหาความชันนะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างครับจงหาความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ข้อด้วยกันนะครับก็มาดูที่ข้อที่หนึ่งนะครับให้หาความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสองสามกับจุดหกห้านะครับ ก็ใช้สูตรเลยนะครับจากสูตร m เท่ากับ วาย สอง ลบด้วย วาย หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะให้จุดไหนเป็นจุดที่หนึ่งจุดไหนเป็นจุดที่สองก็ได้นะครับเลือกเอานะครับแล้วก็แทนค่าให้ถูกต้องนะครับ ก็ในที่นี้ครูก็จะเลือกให้จุด หกห้าตัวนี้เป็นจุดที่สองขณะที่จุดสองสามตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับก็จะแทนค่าได้เป็น วาย สอง ก็เป็นห้าใช่ไหม วาย สอง เป็นห้าลบด้วย วาย หนึ่ง ก็คือสามเป็นห้าลบสามส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ก็คือหกลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือสองนะครับก็คิดเลขออกมานะครับห้าลบด้วยสามมีค่าเป็นสอง หกลบด้วย สองก็มีค่าเป็นสี่นะครับก็ได้สองส่วนสี่ตัดทอนได้นะครับก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่คือความชันของเส้นตรงในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับเส้นตรงในข้อที่สองซึ่งผ่านจุด สามสี่แล้วก็จุดลบสามหกนะครับความชันก็หาได้จากสูตรเดิมนี่แหละนะครับ วาย สอง ลบด้วย วาย หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ วาย สอง นะครับก็แทนค่าลงไปครับก็เป็นหกนะครับให้จุดนี้เป็นจุดที่สองจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ วาย สอง เป็นหกลบด้วย วาย หนึ่ง ก็คือสี่นะครับ แล้วส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง คือลบสามลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือสามนะครับก็คิดเลขออกมาครับหกลบด้วยสี่มีค่าเป็น สองเอ่อหกลบด้วยสี่เป็นสองนะนะครับแล้วก็ลบสามลบด้วยสามก็มีค่าเป็น ลบหกนะครับโอเคก็เป็นสองส่วนด้วยลบหกแล้วก็ตัดทอนได้นะครับก็จะได้เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสอง สามกับจุดลบสี่ สามนะครับให้หาความชันก็ตามสูตรนะครับ วาย สอง ลบด้วย วาย หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็แทนค่าลงไป วาย สอง ในที่นี้ก็ให้เป็นสามนะครับลบด้วยสาม นะครับ วาย หนึ่ง นะครับเป็นสามเหมือนกันเลยนะครับก็เป็นสามลบด้วยสามส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ก็คือลบสี่นะครับ ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือสองก็เป็นลบสี่ลบด้วยสองนะครับคิดเลขออกมานะครับศูนย์ลบด้วยเอ้โทษทีครับสามลบด้วยสามก็เป็น ศูนย์นะครับขณะที่ข้างล่าง ลบสี่ลบด้วยสองก็เป็นลบหกนะครับก็ได้ศูนย์ส่วนลบหกก็หาค่าออกมานะครับคิดเลขก็ได้ศูนย์นะครับนี่คือความชัน นะครับ ต่อไปครับความชันในข้อที่สี่ครับเส้นตรงที่ผ่านจุดสาม สองกับจุดสามลบห้านะครับ ความชัน ก็ใช้สูตรเลยครับ m เท่ากับ วาย สอง ลบด้วย วาย หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับก็ <coughs> แทนค่าลงไปนะครับ วาย สอง เป็นลบห้า วาย หนึ่ง เป็นเอ่อเป็นสองนะครับก็ แทนค่าลงไปเป็นลบห้าลบด้วยสองนะครับส่วนด้วย เอ็กซ์ สอง เป็นสาม เอ็กซ์ หนึ่ง ก็เป็นสามก็เอามาลบกันนะครับ ลบห้าลบด้วยสองก็เป็น ลบเจ็ดนะครับสามลบด้วยสามก็เป็นศูนย์ เราก็ได้เป็นลบเจ็ดส่วนด้วยศูนย์นะครับแต่อย่างที่นักเรียนได้ทราบมาก่อนหน้านะครับเวลานักเรียนคำนวณเนี่ยตัวหารเขาบอกว่าห้ามเป็นศูนย์ใช่ไหมครับเพราะถ้าเป็นศูนย์เนี่ยจะไม่สามารถคำนวณได้นะครับดังนั้นความชันของเส้นตรงในข้อสี่เนี่ยก็จะไม่สามารถหาค่าได้นะครับหรือก็คือพูดลักษณะนึงก็คือไม่มีความชันนะครับ สังเกตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของความชันในแต่ละข้อนะครับ ถ้าเราวาดลักษณะเป็นกราฟออกมานะครับความชันในข้อที่หนึ่งเนี่ยลักษณะ เส้นนะครับมันจะชันขึ้นนะครับชันขึ้นความชันก็เป็นบวกขณะที่ เส้นที่สองเนี่ยนะครับที่ผ่านจุดสามสี่แล้วก็ลบสามหกเนี่ยนะครับเวลาวาดกราฟลักษณะมันจะเอียงลงนะครับเอียงลง นะความชันก็ติดลบ ขณะที่ความชันในข้อที่สามที่คำนวณออกมาเป็นศูนย์เนี่ยนะครับถ้าวาดกราฟออกมาลักษณะของกราฟนะครับจะเป็นลักษณะที่ราบไป ขนาน ขนานกับพื้นเลยนะครับเป็นกราฟในแนวนอนนะครับถ้าวาดกราฟออกมาได้ในลักษณะแนวนอนนะครับความชันของกราฟเนี่ยจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับขณะที่ความชันในข้อสี่ที่หาค่าไม่ได้เนี่ยนะครับถ้าเราวาดกราฟนะครับเราจะได้กราฟออกมาในลักษณะของ เอ่อเส้นตรงในแนวดิ่งนะครับเป็นเส้นตั้งตั้งดิ่งเลยนะครับก็ กราฟลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่มีความชันนะครับ โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างของการหาความชันนะครับก็คือนักเรียนจำสูตรได้นักเรียนก็หาความชันได้นั่นแหละนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ถ้าเส้นตรงที่ลากผ่านจุดห้า หกและจุด เก้า เค มีความชันเท่ากับหนึ่งส่วนสองจงหาค่าของ k นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความชันนะครับความชันที่ผ่านของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนะครับ เราก็ใช้สูตรของเอ่อของความชันนี่แหละเข้ามาช่วยเลยนะครับ m เท่ากับ y สองลบด้วย y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบด้วย x หนึ่งนะครับเราก็แทนค่าต่างๆลงไปในสูตรนะความชันก็เป็นเท่าไหร่ครับเขาบอกมาอยู่แล้วความชันเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับความชันก็คือค่า m เนี่ยนะครับแทนค่าลงไปเป็นหนึ่งส่วนสอง ขณะที่ y สองนะครับ y สองจะให้จุดห้าหก เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง จุด เก้า k ตัวนี้เป็น x สอง y สองหรือจะให้จุดห้าหกเป็น x สอง y สองก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่นะครับเราสามารถกำหนดได้ตามใจนะครับ แต่เวลาแทนต้องแทนให้ถูกนะครับใครเป็น y หนึ่งใครเป็น y สองใครเป็น x หนึ่งใครเป็น x สองนะครับ ในที่นี้ ครูก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับก็คือให้จุดห้าหกนะครับเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง จุด เก้า k เป็น x สอง y สองนะครับเพราะฉะนั้น y สองลบด้วย y หนึ่งก็คือ k ลบด้วยหกนะครับส่วน x สองก็คือเก้านะครับลบด้วย x หนึ่งก็คือห้าก็เป็นเก้าลบด้วยห้านะครับ ก็คิดเลขออกมาต่อนะครับเก้า เก้าลบด้วยห้าก็เป็นสี่ใช่ไหมครับก็ได้ k ลบหกส่วนด้วยสี่เราก็ แก้สมการนะครับนำสี่มาคูณทางฝั่งนี้นะครับมันหารอยู่ก็นำมาคูณนะครับ ก็จะได้สองนะครับหนึ่งส่วนสองคูณสี่นะครับได้สองนะครับข้างนี้ก็จะเหลือ k ลบหกนะครับนักเรียนก็สามารถหาค่า k ได้แล้วล่ะนะครับว่า k คือ อะไรเนี่ย ตามปกติก็คือย้ายข้างใช่ไหมนะครับย้ายหกจากลบย้ายมาบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสองบวกด้วยหกก็เป็นแปดเป็นค่าของ k หรืออาจจะมองในลักษณะอีกอย่างนึงก็ได้ครับคิดแบบ บ้านๆหน่อยก็คือเลขอะไรล่ะลบด้วยหกมีค่าเท่ากับสองก็คือ เลขแปดนั่นเองนะครับเราก็ได้ค่า k ออกมาเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับนี่คือในส่วนของความรู้เกี่ยวกับความชันของเส้นตรงนะครับซึ่งเราก็จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องต่อๆไปอีกนะครับ